ตอนนี้เราก็จะมาลงเรือกันนะครับ
น้ำเขาเหี้ยน้ำเขาเหี้ย
ก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำออกจากเรือก่อน ถ้าบ่เอาน้ำออกจากเรือก็สิได้อยู่ในน้ำแล้วต่อไป เราจะลงเรือตลอดนะครับ มื้อนี้น้าเป้ยพามาเลาะห้วยนะ ลองหย่อนปลาไหลเบิ่งนะ เพื่อมันโชคดีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ว่าจะได้อยู่ในเรือหรืออยู่ในน้ำ ขณะนี้นะครับ เราก็ลงมาอยู่ในเรือแล้วนะ ตอนนี้ก็พายล่องตามน้ำไปเรื่อยๆ เพราะว่าข้างบนมันค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับ มันก็ลงเรือเลยนะครับ
เรือนี่หาไปกินไปแล้ว
มื้อนี้มาสองคน ต้องใส่ระยะทางนิดนึง แถวนี้ได้ข่าวว่าดับแนวเบิดแล้ว
เรือนี่บ่มีรูแล้ว
ครับ มากันสองคนนะครับ นะครับ
สังเกตเด้อ
มาด้วยกันสองคน ก็ลงด้วยยางนะครับ บ่ใหญ่ปานใด ประมาณ 2 เมตร ความยาวของเรือ
กิโลหนึ่ง
ก็ไปได้เร็วอยู่เด้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดยอไว้บ่เนี่ย
เออ เป็นเฮ็ดยอ
ริมตลิ่งตะฝั่ง โอ้ มียอใหญ่ มียอใหญ่ บ่ยกจากแถวบ่ยอใหญ่เนี่ย เอาอูมานอนเฝ้าพร้อม นะครับ มาเบิ่งฮูเก่า ซึ่งเอาบ่ได้มื้อนั้น
ก็บุญพานนะ
ฮูใหญ่มากเลย หลุมแขน
ใส่นั้นถิ่มเลย มันจะไม่กิน
ใส่ถิ่มรถ ถ้าเบ็ดหลายหลัง
มันจะติดฝรั่งที่
เหยื่อที่ใส่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมันหมูนะครับ
ตอนนี้
พัดใส่ตอนใหญ่มันนั่นติ ใหญ่เกินครับ เอาออกครึ่งหนึ่ง มันมีน้ำบุญอย่างไรบ่
น้ำมันเป็นใสๆอยู่
นิ่งเลยบ่
น้ำบ่บุญดอก หันสิร้องใส่เบิ่ง
ใส่ที่ไม่รถเบ็ดมันหลายหลังอยู่ เดี๋ยวมาเจออีกหูแล้วนะครับ หูนี้ใหม่ด้วยสวยงามเลยโอ้โห นี่นะครับ มีบกหอยพร้อมเตี้ย
หอยออกก่อน
หูใหญ่ด้วยรวมแขนเลย
คือบ่บุญผ่านล่ะ
มันยังหลับอยู่ตียังบ่ตื่น นะครับลักษณะหูปลาไหล หูใหญ่มากเลย จะสิย้อนลงไปนะ เรียบร้อยนะครับก็มัดปลายเสียบใส่กับ กิ่งหญ้านะครับเสร็จแล้ว
หาเขา
นี่ก็เป็นหูที่สามนะครับ
บ้านเดียวนึงมันก็เรียบเนาะ
หูที่สามน้ำขึ้นมาท่วมปากหูแล้ว
น้ำมันตื้น
หูเก่าครั้งที่แล้วบ่ได้นะกินอยู่แต่ว่าบ่อยู่ ก็เลยมาซ้ำหูเก่า
โอ้เขาถือว่าบักกีเตอร์เอ้ยยังตัวน้อยอยู่ ครับ พี่น้องมาจากไกล ให้โชคมันมาเนี่ยเด้อ เรือ เจ้าของก็บ่เด็ดออกนะเนี่ย ใส่เป็นบ่เลยเนี่ยเฮ้ย ให้กับพวกแม่ให้แง่ดี ฮานน่ะ นี่เอาเงี้ยมาป้อน
อยู่ดอกมันบ่ได้ไปมันบ่ไปเสร็จดอกมันสิก็วนอยู่หูเก่ามันนี่ล่ะถ้ายังบ่ได้โตนะ
วันนี้พวกฝนตกเลยจังแม่นไปใส่เบิดเนี่ย
หาเรากลโอ่งกันแล้วหลังห้องน้ำ
นี่แหละเราจะฟังเลยเนี่ย
อู้มันหายาก
หน้าเลี้ยงให้ไง
ขี่เดี๋ยวนั้นแต่ฟังห่วยเนี่ยนะ
หน้าเลี้ยงแล้วนะ
นี่นะครับหูปลาไหล หูที่ห้า
เอาเทียมที่บักตัวคนบาดเดี๋ยวได้
อยู่ในลมบรรยากาศดีๆหูนี่ นั่งกินบ้านภัตตาคารเลย จบวงไม้ก่อนหาทิศทางหู
นั่นนี่ขาดไปเตียงว่า
ก็บ่มาใส่กิ่งไม้นั้นแห้งๆนั่น
ขาดเติบ ทำไม่กลับเลยศพมันไม่ฮะ
นั่นน่ะมันดึงเสือกตึงแล้วนะ หลังเนี่ยเสือกตึงแล้ว
เออจังสีนี่แหม่ เอา
มาดีๆเด้อ เนี่ยดึงเสือกตึงเลยได้มาปากหูนะ
หลังนี้คาบข้ามไม่เลยครับ
หัดเรียบร้อยแล้ว ได้รุ่นแล้วหลังในดังเนี่ย
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
ได้รุ่นแล้ว
หกหลัง
โอ้
เอาบิดมากำลังติดลงมันเอามาหลายเด้มันใส่ <laughs> บนกระสาบเลยเนาะ
โอ้นี่หูพวกนี้เลย เคยมาใส่เทเดียงแล้วนะครับ
มาเจียมือมาเจียมือ
มาแก้มือนี้กินระบบติด
น้ำบุญหรือน้ำอะไรเข้าไปวะ
น้ำไหลเขาสร้างของมัน ทางลงไปรถโอ้นี่ลงมาทางน้ำเตี๋ยเนี่ย
หูลงน้ำเนี่ย
เอานะครับได้ลุ้นกัน กึบบ่ ขึ้นมาบุ๊บ
มันดูหูทั้งเด็กกันเนี่ยเลยเนี่ย ทั้งนี้ก็เป็นหูผม
กลางดังต่อเลย
ลงไปเลยแล้วลงด่านต่อสิ
เอาทุกอย่างเอาตัวอย่างที่ขวางหน้า
ไม่ให้เสียตี
ตัวหนึ่ง
ซอยไปซอย
นี่ปลาสอยนะ เออนี่ปลาสอยเนี่ย ไข่กันนั่นน่ะนะไข่บ่ไข่ดอกปลาสอยไข่ยาก
ใครดัว ใครประตู
เต็กทอกกับอ้วนอยู่ด้วยเนาะ มีเรือก็ดีด้วยล่ะวางในเรือได้เลย
เอาเสียไว้เนี่ย ค่อยสุดๆมันค่อยตาย ขาดแล้วด้วย
สอง สี่เหมือนกันสองตัวค่อยล้ามอีกแล้ว
เอา มันขาดอ่ะ
เรื่องตัวปลานะ ปลาขาวนะครับ ติดด่าง ขนาด 4 ถึง 5 เซนนะครับ มีตัวงามๆ แล้วก็ไข่ด้วยนะ ได้ประมาณจาก 3 กิโลแล้ว หลังจากที่ใส่ด่างเสร็จนะ
ใส่เสร็จแล้วก็ยามมันดิ
ใส่เสร็จแล้วก็ยามกลับซื่อๆ งามๆ เลย เดี๋ยววนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ด่างนี้คือว่าต่ำอยู่
เบิ่งกันด้วยพี่น้องบัดนี้ อันนี้ปลาใส่ด่างยังบ่เว้น บ่ได้ไล่ ตอนนี้ในนี่ประมาณจาก 6 โล นี่ถุงนี่ 6 พุ้นละ บ่ต่ำกว่า 6 โล หนักอึ้งเลย เกือบ 40-50 ตัวแล้ว ด่าง 4 เซน 5 เซน นี่นายพราน นายพรานเปื่อย เป็นฮูที่ได้ลุ้นที่สุดแล้ว กินตั้งแต่คามือแล้ว ตั้งแต่ใส่เหยื่อแล้ว ฮูนี่พี่น้อง ตึงเปี้ย เป็นฮูที่สองที่ได้ลุ้น ฮูแรกพลาดไปแล้ว ฮูแรกมันกินตื้น เลยหลุด
เส้นน้อยเถอะที่เนี่ย
ตึงเปี้ย เอามาเนี่ย ใส่ทุกวิชา เบ็ดเส้นน้อย ด้ายเส้นน้อย แทงซอยละบาด
เฮ็ดทั่วเลยที่เนี่ย
ไปน้ำพุ่นติ เดี๋ยวฮอดจกเด้อบัดนี้พี่น้อง
เออ นี่หากไม้เด้
มันเอาไปเกาะหากไม้ไว้ดิ หรือตูนพันอยู่หากไม้แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา ใกล้แล้วพี่น้อง
โอ้ย ยังน้อยเด้อ
เอาเบิ่ง
โอ้ มึงมาสู่กูตอนนี้ โอ้ กำคอเลยเด้อ
โอ้ยวะ โอ้ย ว่ามันครึ่งโลพุ่นเด้อ จังบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ บาดเนี่ย อยู่ปากหรืออยู่ไสเด้อ มาแล้ว
นี่นะนี่แหละ
นะ ปลาไหลตัวแรกนะ ประมาณจาก 3 ขีดนี่ละ ถือว่าใหญ่นะครับนะ
ได้รุ่นนี้เลย
โอ้ สุดยอดเลยนะ ประมาณ 3 ขีดตัวเดียว นี่
ของแห้งเด้อ
เรียบร้อยนะครับนะ เรียบร้อย โอ้ย ตัวงามด้วย 3 ขีดบ่ต่ำแล้วตัวนี้ กินตั้งแต่ย้อนเงียพุ่นนะ
สวมไม่ข้าม
มึงจะจื้อบ่นี่ หาวไร
เฮ็ดดีบ่ได้สู้
ตัวที่สองนะครับนะ ออกมานอกฮูนะ ออกมาตายนอกฮูเลย ตัวใหญ่คือกันนะครับ บ่ต่ำกว่า 3 ขีด
พอกัน
รุ่นเดียวกันเลย
เสียดายเดี๋ยวตายเนาะ
เนี่ยบักใหญ่ๆ สะออนให้ 3 ขีดไปเลยเนี่ย
ว่าบ่เสียเที่ยวดอก
โอ้ย อันนี้เป็นตัวที่สาม ไปลุ้นกันนะ เชือกกระตึงเปี้ยเลยนะ
ตึงเปี้ย ตึงเปี้ย ดังปึ๊ดปึ๊ดแท้
มันอยู่ท้อง ลุ้นกันตัวที่สาม จะได้บ่ กินจะเชือกตึงเปี้ยเลย จะขึ้นบ่
บ่ใหญ่เป็น โอ้ ดอกเนี่ย
ว่าแต่มันปลาไหล ร้อน เอามาลวด
ร้อน
เอาละพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ แต่ก็โอเค นี่ละ ผมได้รุ่นนี่ละ นี่ละตัวที่สาม มาแล้วนะครับ ตัวที่สาม บ่ใหญ่ปานใด ประมาณจะขีดกว่าๆ ขีดครึ่ง นี่นะครับ ปลาไหลที่ไปหามาเมื่อกี้นี่นะครับ ตอนนี้ลงหม้อสุกเรียบร้อย พร้อมที่จะกินนะครับ ต้มเปรตนะครับนะ โอ้ น่ากินมากนะครับ
แล้วเก่าเนี่ย แล้วกินได้ต่อ